สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขลุ่ยพลาสติก German Sopano นะคะ เอ่อยี่ห้อ Wisdom รหัส ศูนย์หก นะคะ หรือที่เราเรียกกันที่อย่างคุ้นเคยก็คือขลุ่ย recorder ค่ะ ขลุ่ยตัวนี้เนี่ย ราคาเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าซื้อเงินสดก็คือ หกสิบสี่ บาท แล้วก็สำหรับอาจารย์คนไหนที่กำลังมองหาขลุ่ยสอนนักเรียนเนี่ยคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยพิเศษซื้อ สิบเก้า ตัวแถมฟรีอีกสองตัวนะคะ เราจะมาลองฟังเนื้อเสียงกันดูนะคะ แล้วก็สเกลนะคะ